ลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนอยู่กับนูรียาพลิสตานะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากเคาะจอนะคะเคาะใจกดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวในไลฟ์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเอ่อ เล่าเทคนิคอันนี้ละกันว่าเออเราจะมีหกเทคนิคในการ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพื่อจะมากินข้าวตอนรุ่งเช้าในเดือนรอมฎอนยังไงนะคะสำหรับใครที่อ้าวสวัสดีค่ะคุณอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะ คุณ The Bomb ที วี เหรอใช่ไหมแล้วก็คุณคุณเกตใช่ไหมคะแล้วก็ คุณ User อะไรนะแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกคนนะที่เข้ามาก็คือฝากเคาะจอเคาะใจแล้วก็กดแชร์ไลฟ์นะคะเดี๋ยวใน ในไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปอ่าไม่ใช่สรุป เออสรุปแหละ <laughs> สรุปแหละก็คือมาแชร์ให้ฟังว่าเรามีหกเทคนิคอะไรบ้างนะคะที่จะทำให้เราสามารถตื่นมารุ่งเช้านะว่าเออเราจะแบบตื่นมาทานข้าวตอนรุ่งเช้าประมาณตีสามตีสี่นะหรือถ้าใครที่อาจจะแบบเออไม่ใช่มุสลิมใช่ไหมแต่แบบมีความจำเป็นจะต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะแบบทำกิจกรรมหรืออะไรบางอย่างในวันนั้นๆนะคะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณ The Bomb ที วี นะคะดูจากที่ไหนคะคุณ The Bomb ที วี คะ ชื่อชื่อบอมเหรอหรืออะไรเอ่ย อ่ะ อืมเดี๋ยวนะลองหัดเล่นเครื่องมือแบบหนึ่ง จะเอารูปขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูพอดีพอดีเราไปอ่านเจอในเว็บในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วมันเหมือนกับว่าเว็บต่างประเทศอ่ะเขาจะทำเป็น อินโฟกราฟิกเอาไว้ให้นะคะแล้วมันน่าสนใจเราว่าเออทุกคนน่าจะแบบอยากรู้กัน กดเดี๋ยวเราลองกดแชร์อันนี้แป๊บหนึ่ง มือถือครับพี่ชื่ออ๋อโอเค <laughs> ชื่อบอมครับสวัสดีครับบอม ฝากกดไลค์กดแชร์นะเขาเรียกอะไรกดใจเยอะๆนะแล้วก็กดแชร์ด้วย เออ หาวิธีการแชร์จอแป๊บหนึ่งแชร์รูปในไลฟ์ อุ้ยขอบคุณค่ะแชร์ไลฟ์แล้วเนาะ อ่ะไม่เป็นไรหาวิธีเดี๋ยวไปหาวิธีที่หลังละกันว่าเออจะเอารูปภาพที่เราต้องการมาแชร์ในไลฟ์ยังไงเนาะ สวัสดีค่ะคุณใหม่หรือเปล่า คุณสุนิสา สวัสดีค่ะคุณสุนิสาสวัสดีคุณเฮียเบนช็อปนะคะสวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้นะไม่แน่ใจว่ายังไงนะแต่ว่าในไลฟ์ของเราวันนี้จะเป็นหัวข้อว่าเอ่อเราจะมีหกเทคนิคในการตื่นเช้ามาเพื่อทานอาหารตอนรุ่งเช้าในเดือนรอมฎอนนะเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่มุสลิมก็ไม่เป็นไรนะคะก็ฟังเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะคะก็คืออย่างถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินว่าเออเดือนรอมฎอนเดือนการถือศีลอดอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะคะในเดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะมีการถือศีลอดกันนะคะแล้วทีนี้เราอาจจะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าตื่นปรับในเรื่องของเวลาการกินอาหารการตื่นการนอนอะไรอย่างนี้นะคะรวมไปถึงการปรับจิตใจของเราในเรื่องของอ่า เขาเรียกอะไรจิตของเราให้แบบคิดในเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็พูดในเรื่องที่ดีนะอันนี้เราไม่ได้มาพูดในเรื่องศาสนานะคะเราแค่อยากจะมาแชร์เทคนิคประจำประจำตัวของเรา ให้ทุกคนได้ฟังเนาะ โอเคเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ วันไหนที่เราจะต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะแบบ ตื่นเช้าๆเลยนะตีสามตีสี่อะไรเงี้ยเราก็เอาไปทำได้นะคะเทคนิคแรกเลยสำหรับตัวเรานะก็คือ ถ้าเราต้องการจะตื่นเช้าใช่ไหมเราก็ต้องเข้านอนเร็วกว่าปกติแค่นั้นเลยนะคะอย่าง เราจะรู้ตัวใช่ไหมว่าเราปกติแล้วเราจะเป็นคนที่ต้องนอนกี่ชั่วโมงถึงจะนอนเต็มอิ่มใช่ไหมอย่างสมมติของเราเนี่ย จะเป็นประมาณสักหกชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงใช่ไหมถ้าเราต้องตื่นตีสามเนี่ยเราก็จะต้องนอนตั้งแต่สามทุ่มประมาณนั้นนะคะสามทุ่มสามทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มครึ่งอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนึงที่ที่เราใช้ประจำตัวเลยก็คืออย่างก่อนหน้านี้เราอาจจะนอนแบบสักห้าทุ่มเที่ยงคืนใช่ไหมแล้วเราจะตื่นอีกทีก็ประมาณสัก หกโมงเช้าห้าโมงครึ่งตีห้าครึ่งอะไรแบบนี้นะคะ เออเมื่อเราต้องปรับเวลาการตื่นของเราใช่ไหมเราก็นอนเร็วขึ้นแค่นั้นเลยใครใช้เทคนิคนี้อยู่บ้างนะคะลองแชร์ลองพิมพ์มาให้ ลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าเออใช้เทคนิคนี้อยู่หรือเปล่า อืมสวัสดีนะคะตอนนี้มีใครอยู่บ้าง อ่าโอเคมีคุณคุณบอมกับคุณสุนิสานะคะคุณสุนิสาดูจากที่ไหนเอ่ย อ่าฮะโอเคไม่เป็นไรไปข้อสองกันข้อสองนะคะ ก็คือเทคนิคที่สองก็คือตั้งนาฬิกาปลุก เรามีตัวช่วยกันนิดนึงแล้วบางทีเราเราดูเอ่อเราอาจจะแบบ เข้านอนเร็วแล้วแหละแต่บางทีมันก็อาจจะอืมยังไง <laughs> แบบว่าตื่นตื่นยากนิดนึงใช่ไหมเป็นคนแบบนอนขี้เซาอะไรเงี้ยก็ใช้เครื่องมือนะคะมีมือถือก็ตั้งนาฬิกาปลุกหรือบางคนก็แบบอ่ะซื้อนาฬิกาปลุกแยกก็ได้เอออะไรแบบนี้เนาะก็ตั้งให้มันเสียงดังๆนั่นแหละเดี๋ยวเราจะได้แบบตื่นไหวเนาะลุกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็อันที่สามเทคนิคที่สามก็คือ เอ่อใช้วิธีการตั้งตั้งใจเนาะเหมือนกับให้เรามีแบบ เหมือนถ้าในเชิงที่เป็นมุสลิมทำเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเออระลึกถึงพระเจ้าอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าอาจจะแบบ เอ่อ มุ่งความสนใจของเราไปที่สิ่งที่เราจะต้องทำในวันรุ่งขึ้นเนาะก็คือตั้งใจของตั้งจิตตั้งใจของเราให้มันอยู่กับสิ่งที่เราจะทำนะคะเพราะฉะนั้นเอ่ออย่างถ้าเราต้องตื่นขึ้นมากินข้าวเอ่อข้าวเรียกว่าข้าวบวชหรือข้าวในเดือนรอมฎอนอะไรเงี้ยนะเราก็จะแบบเออเดี๋ยวฉันพรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นมากินข้าวนะเพราะฉะนั้นก็จะบอกกับตัวเองก่อนนอนอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะเทคนิคที่เท่าไหร่ เออข้ออะไรไม่รู้อะ <laughs> ข้อ ข้อ ข้อสี่ไหม คุณบอมจำได้ไหม <laughs> พี่พูดถึงข้อไหน สวัสดีคุณเอ่อ คุณติ๊กกี้นะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ มาแชร์ หก เทคนิคในการตื่นตอนเช้ามากินข้าวเดือนบวชนะคะ เดือนรอมฎอนเนาะ เอ่อ เทคนิคที่ สี่ละกัน เทคนิคที่สี่ก็คือ เอ่อ ฝากบอก ฝากบอกเพื่อนนะคะ หรือคนอื่นให้เขาปลุกเรา อย่างบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบ เอ่อ ฝากบอกคน ถ้าเราอยู่คนเดียวใช่ไหม เราอาจจะโทรบอกที่บ้าน หรือบอกเพื่อนเรา หรือบอกคนรู้จักของเรานะคะ ให้เขาโทรมาปลุกเรา หรือบางทีอ่ะวันไหนที่เราตื่นก่อนเขา เราก็จะโทรไปปลุกเขานะคะ หรือถ้าเขาตื่นก่อนเราก็ให้เขาโทรมา อ่า มาปลุกเรานะคะ ก็คือแลกกันแชร์กันแบบนี้เนาะ ก็จะแบบ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมมากขึ้นแล้วนะคะ โอเคไหม ข้อสามเหรอ อ๋อ เออ ไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> โอเค ต่อมาอีกข้อเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวพักโฆษณาแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะไปข้อถัดไปก็คือ ก็ถ้าใครติดตามเราอยู่นะคะ เราก็ก็จะเห็นว่าเราก็ขาย เราเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของแบรนด์ Paulistar นะคะ เป็นแบรนด์ของครูพัลล่านักจิตวิทยาสาวสวยซาบซ่าสุดเซ็กซี่ในโลกล่านภาลัยนะคะ เราชอบเรียกครูแบบนี้แหละ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแบบไม่เหมือนใครดีนะคะ แล้วก็คือสินค้าตัวแรกที่ผ่านที่เราขายไปแล้วหมดสต็อกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นลิปสติกนะคะ อันนั้นก็คือดีใจกับคนที่ได้ลิปตัวนี้ไปใช้ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้พอมาถึงสินค้าตัวนี้นะคะ จะเป็นสินค้าตัวที่สอง ตอนนี้ก็คือเปิดรับ pre-order อยู่นะ อันนี้คือเข้าสู่ช่วงโฆษณานะ เก่งมากน้องสาว โอเค <laughs> โอเค เอ่อ อะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ โอเค ก็เปิด อ่า เป็นสินค้าตัวที่สองนะคะ เป็นแป้ง แป้งอัดแข็งนะคะ สำหรับทาหน้าเนาะ อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อืม อันนี้เป็นพอดีเป็นแพ็กเกจสำหรับตัวทดทดลองนะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ของจริงที่เราจะได้ใช้กันเนี่ย เขาจะเป็นแบบแพ็กเกจสีชมพูทองนะเธอ มันสวยมาก เดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูแป๊บหนึ่ง ถ้าใครสนใจนะ ตอนนี้ก็คือเปิดรับ pre-order อยู่นะคะ ราคา เจ็ดเก้าศูนย์ นะ ฟังราคาแล้วคือตกใจไหม ตกใจใช่ไหม ทีแรกอันนี้ก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบ เอ้ย ทำไมราคามันสูงจัง มันแพงจัง แต่ก็คือหลังจากที่ได้ใช้ตัวด้วย เอ่อ ด้วยตัวเองแล้วนะ รู้สึกว่าแบบมันดีมากนะเธอ มันหน้าเนียนผ่องมาก เออ ถ้าใครได้ดูคลิป มีอยู่คลิปนึงนะ ที่เราทำ เอ่อ ทำคลิปวิดีโอแบบรีวิวนะคะ อันนั้นเนี่ยเราทาประมาณสักห้าโมงครึ่ง แล้วเราทิ้งไว้ยาวๆจนถึงประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ผ่านไป ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณห้าชั่วโมงนะคะ ก็คือแบบหน้านี่คือเนียน ยังคงเนียนอยู่นะคะ เนียนมาก ผ่องมาก เออ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรูปแพ็กเกจนะ จะเป็นแบบนี้นะ มองเห็นไหม สีชมพูทองนะเธอสวยมาก คือนอกจากจะเป็นเครื่องสำอางแล้วนะ มันยังสามารถที่จะใช้เป็นของประดับในกระเป๋าของเราได้ด้วย โอเคไหม อ่ะ แล้วอีกอ่ะอีกนิดนึงก็คือตอนนี้เราก็เปิดรับตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่าย คือเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์พอลิสต้าที่ติดกับตัวคูพัลล่าใช่ไหม แต่ตอนนี้คูพัลล่าเนี่ยเขาก็ปิดรับตรงนั้นไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพอลิสต้านะคะ คุณก็ยังมีโอกาสอยู่ก็คือจะมาเป็นตัวแทนที่ติดกับตัวเราเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปอีกข้อหนึ่งกลับไปที่เนื้อหาของเรานะคะ กลับไปที่เนื้อหาของเรา อีกข้อหนึ่ง ให้อีกข้อหนึ่งละกัน ก็คือ อีกข้อหนึ่งอ่ะสวัสดี มีใครเข้ามา เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งก่อน คุณ คุณเวทเหรอ เวทสองศูนย์สองสองเหรอ สวัสดีนะคะ แล้วก็คุณ สุทธินันท์ ใช่ไหม สวัสดีนะคะ กด กดเคาะใจให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เออ ตอนนี้คือพอดีว่าเพิ่งจะหัดไลฟ์นะคะ ยังแบบใช้เอฟเฟกต์ใดๆยังไม่เป็นเลย <laughs> ใครใช้เป็น เออบอกหน่อยได้ไหม อยากลองใช่ไหม อยากลองก็ มา สั่งได้นะ พรีออเดอร์ได้สินค้าจะมาช่วงเมษานะคะ กลางเดือนเมษา นี่มีการตั้งเป้าด้วยนะทุกคนเห็นไหม มีแบบว่า เออ ใครอยากจะให้ดอกกุหลาบนะ ก็กดได้นะคะ <laughs> เดี๋ยววันไหนจะแบบ เออ ไปหัดลองอะไรนะ โยนกล่องสมบัติกับเขาดูบ้างนะ เดี๋ยว ไปฝึกก่อน เดี๋ยวไปฝึกมาก่อน กล่องสมบัติ เออ นี่ไงเห็นเมนูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไว้วันหลังละกัน วันนี้เอาแบบสั้นๆ ไลฟ์สั้นๆนะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีเวลา ยังไม่ได้เซตเวลาไว้นะว่าเออจะไลฟ์กี่โมงหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานประจำใช่ไหม อย่างเอ่อบางทีเราอาจจะแบบหลังเลิกงาน บางทีแบบอาจจะ เออมีเวลานิดหน่อยเราก็จะมาไลฟ์นะคะ โอเค คุณบอมแชร์ไลฟ์แล้ว อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ เออ คุณแมสเหรอ สวัสดีค่ะ คุณ ปักโซคิว สวัสดีค่ะ ทุกคนดูจากที่ไหนกัน บอกได้นะ บอกเราได้ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวกลับมาที่เทคนิคในการที่จะทำยังไงให้เราตื่นเช้า เพื่อที่จะแบบว่า เออ มาทานข้าวอะไรอย่างนี้ตอนเช้าในเดือนรอมฎอนนะคะ สำหรับ เอ่อ ชาวมุสลิมเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าในเดือนรอมฎอนเราจะต้องถือศีลอดอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ ให้อีกข้อหนึ่ง อีกเทคนิคหนึ่งที่เราใช้นะคะ ในการแบบว่า ทำเพื่อให้เราตื่นเช้าขึ้นมาได้นะคะนั่นก็คือเราจะมีการแบบระลึกถึงพระเจ้านะคะเพราะว่าเราเหมือนกับว่า ก่อนนอนเนาะเราจะระลึกถึงพระเจ้าก่อนว่าเหมือนกับเป็นการบอกกับตัวเองด้วยแหละว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะต้องถือศีลอดใช่ไหมแล้วเราก็ระลึกถึงเขาเพื่อให้เขาเหมือนกับว่าให้ระลึกถึงพระเจ้านะคะเพื่อให้เขาแบบทำให้ช่วยดลบันดาลให้เรื่องของการถือศีลอดของเราหรือการตื่นนอนตอนเช้าของเรามันง่ายเป็นเรื่องที่ง่ายได้นะคะประมาณนี้นั่นเอง เออเป็นไงชอบไหม อ่ะ เอาละเดี๋ยว เราจะต้องถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องจบไลฟ์นี้แล้วนะคะอุ๊ยเอ่อมีการถูกใจ สองพัน สองจุดหนึ่งเค เหรอขอบคุณมากค่ะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์ถัดไปแล้วกันขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อจะเจอกันใหม่ในวัน วันวันหลังแล้วกันเนาะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย